หนึ่งข้อผิดพลาดนะคะที่คุณลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักไม่สำเร็จก็คือ คุณจริงจังเกินไปนะคะ จากหนังสือ Atomic Habit บอกเลยนะคะว่าการที่คุณนะคะจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างให้สำเร็จนะคุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องสนุกสนุกนะคะ แต่การที่คุณตั้งใจเกินไปหรือว่าเครียดเกินไป ฉันจะต้องกินสิ่งนั้นสิ่งนี้มากเกินไปที่ฉันไม่ได้กินแล้วฉันรู้สึกว่าฉันรู้สึกเฟลกับการลดน้ำหนักนะคะ หรือฉันจะต้องออกกำลังกายตอนนั้นตอนนี้ถ้าฉันไม่ได้ออกฉันรู้สึกเสียใจรู้สึกแบบโอ๊ยท้อแท้อะไรแบบนี้แบบนั้นไม่ได้นะคะ สิ่งที่คุณครูวีอยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าใครนะคะอยู่บนกระบวนการลดน้ำหนักตอนนี้นะ ให้ทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องสบายๆเป็นเรื่องที่สนุกสนุกอารมณ์แบบประมาณว่าเฮ้ยดีใจจังเลยวันนี้ได้ออกกำลังวันนี้ดีใจจังเลยได้เต้นเฮ้ยดีใจจังเลยวันนี้นะได้ออกมายกแขนข้างหนึ่งก็ยังรู้สึกดีนะคะ มันต้องเป็นอารมณ์แบบนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราซีเรียสเราเคร่งเครียดเกินไปนะคะ เราจะเขาเรียกว่ามันไม่สำเร็จตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะ ถ้าคุณครูวีอธิบายตามหลักการนะคะ ที่เคยเรียนมาแบบที่มันยากๆนะก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่เรามีความเครียดนะคะฮอร์โมนเครียดที่ชื่อคอร์ติซอลออกมาทำงานละฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาทำงานปุ๊บเก็บทันทีนะคะ เก็บไขมันเข้าไปสะสมที่พุงที่แขนที่ขา แต่ถ้าเรานะคะไม่อยากให้มีความเครียดไม่อยากให้คอร์ติซอลออกมาทำงานนะคะ เราต้องทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆสนุกๆนะคะ ได้นิดนึงก็สำเร็จแล้วได้ทำนิดนึงก็สนุกแล้วนะคะ คุณครูวีก็สะสมความสำเร็จความสนุกแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆจนรอบเอวนะลดไปตั้ง 5 นิ้วนะคะ น้ำหนักลดลงมากกว่า 10 กิโลแบบว่าทำให้มันสนุกสนุกแบบนี้ ดังนั้นถ้าใครอยู่บนเส้นทางของการลดน้ำหนักลดความอ้วนนะคะ บอกเลยว่าคุณทำให้เป็นเรื่องสบายๆสนุกสนุกนะคะ ตอนเช้าตื่นมาออกกำลังกายกับคุณครูวีได้สัก 2 นาทีนะ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ถือว่าหรูแล้วนะคะ วันถัดไปเอาสัก 3 นาที แค่นี้นะคะ ชีวิตเราก็สนุกสนานแล้วนะคะ อย่าไปเครียดกับการลดน้ำหนักมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้สาวๆทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ มีปัญหาทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุข แล้วก็มีหุ่นที่ตัวเองต้องการนะคะ เราเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า